ปัจจุบันเกษตรกรทั่วทุกภูมิภาคประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งหรือฝนทิ้งช่วง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำ อย่างที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นอีกพื้นที่ในอดีต เกษตรกรประสบกับปัญหานี้ เนื่องจากเป็นพื้นที่ราบสูง มีที่ราบเชิงเขาแคบ น้ำจากต้นน้ำและลำห้วยต่างๆ จะไหลลงสู่แม่น้ำเมยอย่างรวดเร็ว ทำให้ช่วงฤดูแล้งมักจะประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร รวมถึงน้ำอุปโภคบริโภค เมื่อปี 2510 คณะอนุกรรมการพัฒนาภาคเหนือได้มีการสำรวจความต้องการของประชาชน และพบว่าประชาชนเดือดร้อนเรื่องน้ำเป็นอันดับแรก จึงร่วมกับชลประทานจัดหาแหล่งน้ำต้นทุน จนเกิดเป็นโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดขึ้น ซึ่งพื้นที่กักเก็บน้ำห้วยแม่สอดในอดีต เป็นพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้าน แต่เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นแอ่งทำให้น้ำท่วมขังผลผลิตของเกษตรกรทำให้เกษตรกรได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังทุกปี จนภายหลังรัฐบาลได้เวียนคืนพื้นที่มาสร้างเป็นอ่าง เพื่อแจกจ่ายน้ำให้กับเกษตรกร ได้ใช้ประโยชน์ในด้านเกษตรกรรมในช่วงฤดูแล้ง อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี 2518 ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สร้างแล้วเสร็จในปี 2521 โดยโครงการชลประทานตาก สำนักงานชลประทานที่ 4 เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
ตัวอ่างเก็บน้ำแม่สอดเนี่ยครับเป็นอ่างก่อสร้างเป็นอ่างก่อสร้างขนาดกลางเป็นทำนบดินยาวประมาณสัก 400 เมตรนะครับกว้างแล้วก็ตัวทำนบนี่กว้างประมาณสัก 8 เมตรนะครับแล้วความจุของตัวอ่างนี่คือสามารถจุกักเก็บน้ำได้ประมาณสัก 5.5 ล้านนะครับเพื่อสนองตอบต่อความต้องการการใช้น้ำของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่สอดแล้วก็ตัวใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับผมเรามีแผนการส่งน้ำทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรของอ่างแม่สอดคือมันจะเป็นอ่างพวง2ตัวนะครับมีอ่างแม่สอดตอนบนตัวหนึ่งก็ตอนตัวนั้นมีความจุประมาณสัก13 ล้านซึ่งเป็นอ่างพวงแล้วก็จะสามารถระบายน้ำลงมาช่วยเหลืออ่างแม่สอดตอนล่างที่มีความจุอยู่ 5.5 ล้านนี้ได้นะครับ
อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดมีอาคารระบายน้ำเป็นลักษณะฝายคอนกรีตเสริมเหล็ก และมีผนังคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นรางระบายน้ำท้ายฝายลงลำห้วยเดิม ความยาวสันฝาย 26 เมตร ความยาว 236 เมตร ไปบรรจบลำห้วยแม่สอด อาคารระบายน้ำล้น สามารถระบายน้ำสูงสุด 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ประตูระบายน้ำฝั่งซ้าย สามารถส่งน้ำเข้าคลองส่งน้ำได้ปริมาณสูงสุด 6.195 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ประตูระบายน้ำฝั่งขวาสามารถส่งน้ำเข้าคลองส่งน้ำได้ปริมาณสูงสุด 4.195 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดมีการจัดระบบส่งน้ำแบ่งเป็นคลองส่งน้ำสายใหญ่จำนวน 2 สาย คือคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรประมาณ 2,000 ไร่ ในพื้นที่ 3 ตำบล คือตำบลพระธาตุผาแดง ตำบลแม่ปะ และตำบลแม่สอด ส่วนคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้าย สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรประมาณ 11,000 ไร่ ในพื้นที่ 4 ตำบล คือตำบลพระธาตุผาแดง ตำบลแม่ตาว ตำบลแม่สอด และตำบลท่าสายลวด รวมพื้นที่รับประโยชน์ 7 ตำบล ช่วยส่งน้ำให้พื้นที่การเพาะปลูกตลอดทั้งปีกว่า 13,000 ไร่ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งได้
แต่ก่อนมันมีสุปัฏหามันมีห้วยเดิมอยู่แล้วก็น้ำไม่เพียงพอหน้าแล้งก็ไม่เพียงพอพอดีชลประทานเขา สิคิดสร้างอ่างขึ้นมาหลังได้อ่างนี้เสร็จแล้วผลผลิตได้ ดีขึ้นเยอะแล้วก็การใช้น้ำใช้อย่างก็ได้เยอะหน้าแล้งหน้าเลิ้งได้ เยอะน้ำบริโภคแพทย์อย่างกับพอเพียง ได้อ่างตัวนี้เพิ่มขึ้นครับ
เมื่อก่อนนี้ได้ทำนาอย่างเดียวตอนนี้ได้ทำข้าวโพดหน้าแล้งด้วย ได้ทำตลอดปีเลยได้ใช้น้ำใช้ถนนได้ตลอดปีเลยอยากให้ชลประทานบำรุงคลองน้ำดีๆแล้วก็ทำถนนบนคลองน้ำให้สะดวกสบายขึ้นครับ
จากปัญหาน้ำไม่เพียงพอในช่วงฤดูแล้งสำหรับทำการเกษตร จึงได้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ขึ้นนำไปสู่การหล่อเลี้ยงชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ด้วยสายน้ำ มีน้ำใช้อย่างเพียงพอทั้งการอุปโภคและบริโภคทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ได้ดีขึ้น และนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก